สวัสดีครับพี่น้องอสม.ทุกท่านครับวันนี้ประเด็นหลักที่จะคุยกันก็เป็นเรื่องที่สมาคมฌกส-อสม.จะมีการแก้ไขระเบียบของสมาคมเพื่อรับ สมัครสมาชิกในกรณีคู่สมรสของอสม.ให้สามารถสมัครเป็นสมาชิกสมาคมได้ เรื่องนี้ถ้าใครสนใจอสม.ที่เป็นสมาชิกสมาคมอยู่แล้วและตัวเองก็มีคู่สมรส อนาคตแก้ไขระเบียบเสร็จสรรพ ท่านก็สามารถที่จะให้คู่สมรสสมัครเข้ามาได้แต่หลักฐานที่สำคัญ นั่นก็คือการจดทะเบียนสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทุกท่านครับก่อนอื่นนะปัจจุบันเนี่ยสมาชิกของสมาคม มีประมาณ 800,000 กว่า ถ้าท่านเสียชีวิต1คนเนี่ยนะครับทายาทจะได้รับก็ประมาณ 400,000 กว่าบาทที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะ ค่าใช้จ่ายต่อคนต่อเดือนที่ท่านจะต้องถูกหักจากบัญชีค่าป่วยการของท่านเนี่ย ก็สังเกตอยู่ราวๆ200 กว่าบาทประมาณนี้ เราลองดูนะครับว่าถ้าในอนาคตการรับสมัครสมาชิกมีการขยายโอกาสมากขึ้น ให้แก่คู่สมรสซึ่งหลายคน ที่เป็นพี่น้องสมสอบถามเข้ามาเยอะว่าทำไมไม่ให้คู่สมรสสามารถสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมได้ นี่เขาเห็นเสียงสะท้อนของท่านแล้ว และกำลังจะขยายฐานตรงนี้ให้มีสมาชิกสมาคมมากยิ่งขึ้น แต่ เราลองวิเคราะห์ดูครับว่าถ้าจำนวนสมาชิกเยอะขึ้นแน่นอนนะครับการเสียชีวิตย่อมมีมากขึ้น นี่หลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นสัจธรรมคนอยู่ด้วยกันเยอะนะครับแล้วก็ โอกาสการตายก็สูงขึ้น และเมื่อก่อนนี้นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราเปิดโอกาสให้สมัครโดยไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ ซึ่งตอนนี้หมดโปรโมชั่นไปแล้ว อย่างนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะคัดกรอง ก็น้อยลงนะครับ กลับมาสู่ข้อเท็จจริงตอนนี้ถ้าเราให้คู่สมรส เข้ามาสมัครได้ทุกท่านครับ ผมว่าอสม.หลายคนไม่โสดแล้วนะ สมมติเรามี ปัจจุบันเนี่ยเรามีอสม.ทั้งประเทศเนี่ยประมาณ 1,400,000 ราวๆนี้นะ ตอนนี้เป็นสมาชิกไปแล้ว 800,000 กว่านั่นแสดงว่าประมาณ 80% ถ้าเปิดโอกาสให้คู่สมรสเข้ามาอีก เราลองเบิ้ลจำนวนเข้าไปนะสมมติ 800,000 800,000 ทั้งหมดมีล้านกว่าเอาตีง่ายว่าถ้ามีคู่สมรสเข้ามาอีก และจำนวนจาก 800,000 ขยับขึ้นไปเป็นประมาณ 1,500,000 ผมถือว่าเป็นสมาชิกสมาคมที่โอ้มีฐานสมาชิกเยอะมากนะ1ล้านกว่าคน คนล้านกว่าคนอยู่รวมกันท่านคิดดูซิ1เดือนจะเสียชีวิตกี่คนลองนึกภาพดูนะครับ ทีนี้ เท่าที่ฟังท่านนายกสมาคมท่านแถลงเนี่ยท่านก็บอกว่าแน่นอน คนอยู่รวมกันโอกาสจะเสียชีวิตย่อมมีสูงขึ้นแน่นอน และปัจจุบันนี่โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะขึ้นด้วยไม่จำเป็นด้วยซ้ำไปว่าคนที่มีอายุมากกว่าจะต้องเสียชีวิตก่อนอย่างเนี้ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่ปัจจุบันให้เราเห็นเยอะแยะไปที่คนอายุน้อยกว่าเสียชีวิตก่อนคนที่อายุมากกว่า เพราะฉะนั้น ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้นะครับเรื่องการเสียชีวิตมันควบคุมไม่ได้ ท่านนายกสมาคมบอกว่าแน่นอนโอกาสเสียชีวิตก็สูงขึ้นแน่นอน แต่ ทางสมาคมเนี่ยครับจะมีการ ล็อกอัตราการจ่ายเงินสงเคราะห์ไว้ หมายความว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการเก็บสมาชิกนะครับ ถ้าเสียชีวิตเราเก็บศพละ 50 สตางค์นะครับ แต่ ตอนนี้เราไม่ล็อกเพดานขั้นสูงไว้ เพราะฉะนั้นถ้ามีสมาชิกเยอะเท่าไหร่ เงินสงเคราะห์ก็จะได้เพิ่มขึ้น ตามจำนวนคนที่เป็นสมาชิกถูกไหมครับ ปัจจุบันนี้ได้ 400,000 กว่านะครับ คนมีประมาณ 800,000 กว่า แต่ว่าถ้ามีคนเยอะนะครับ เราก็ห่วงว่าพี่น้องอสมจะถูกหักค่าป่วยการเยอะถูกไหม เพราะว่าคนตายเยอะครับ แต่ถ้าล็อกเพดานขั้นสูงหมายความว่า ถ้าเรากำหนดว่าถ้าการเสียชีวิตของพี่น้องอสม 1 ครั้งเนี่ยจะได้รับเงินสงเคราะห์จากสมาคม ไม่เกิน 500,000 เพราะฉะนั้น 500,000 คือเพดานบน เสียชีวิต1ศพเนี่ยทายาทจะได้รับเงิน 500,000 บาท ถ้าล็อกแบบนี้ไว้นะครับ นั่นแสดงว่าถ้าคนสมัครเป็นสมาชิกเยอะขึ้นเท่าไหร่ ตัวถัวเฉลี่ยมันก็จะมากขึ้น ทุกครั้งที่เราเคยเสียค่าถูกหักค่าป่วยการเนี่ย ศพละ50 สตางค์เนี่ยอนาคตเนี่ยมันจะต่ำลง เช่น ถ้าปัจจุบันมี 800,000 กว่าท่านเสีย 200 กว่าใช่ไหมครับ แล้วก็ได้เงินไป 400,000 กว่าทายาทนะ แต่ถ้าเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้น โดยการรับคู่สมรสเข้ามาเนี่ย สมมติฐานไปที่ 1,500,000 คน นี่คือสมาชิกทั้งประเทศนะ แล้วก็มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นในอนาคต ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย เนื่องจากว่าถ้าเราล็อกตัวเลขไว้ที่ 500,000 คน จาก 1,500,000 คนเนี่ย เดิมท่านเคยเสียศพละ 50 สตางค์ ท่านจะเสียเพียงแค่ 0.3 ประมาณ 30 สตางค์กว่าๆ 0.33 ราวๆนี้นะครับ ยิ่งจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อัตราต่อศพจะต่ำลงไปเรื่อยๆ แต่ทายาทก็จะได้รับเพียงแค่เพดานสูงสุดคือ 500,000 บาท อย่างนี้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ถ้ามี 1,600,000 700,000 ถัวเฉลี่ยต่อศพมันก็จะต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ นี่คือจะเป็น เหมือนอธิบายให้สมาคมให้สมาชิกมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า ภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้มันจะถูกล็อกไว้ด้วยตัวเลขขั้นสูง เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้น บางคนตอนนี้อยากให้คู่สมรสมาสมัครแต่ท่านไม่ได้จดทะเบียนสมรสอย่างเนี้ยนะอยู่กันมา 10-20 ปีไม่เคยจดทะเบียนสมรสเลยท่านก็ไปจดใหม่ได้นะเขาไม่ย้อนหลังนะแต่เดินหน้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านก็จดใหม่เป็นปัจจุบันได้แล้วท่านก็วันไหนที่สมาคมแก้ไขระเบียบเสร็จท่านก็สามารถยื่นไปสมัครเข้ามาได้มันก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่หน่วยงานอื่นที่เป็นอาสาสมัครอย่างพวกเราเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรง ถ้าท่านสามารถบริหารจัดการเงินค่าป่วยการท่านได้เนี่ยท่านได้รับเดือนละ 1,000 บาท นี่ไม่รวมโควิดนะเพราะว่าโควิดไม่รู้ว่าจะได้ต่อหรือเปล่าต้องรอลุ้นกัน ในการประชุมคณะรัฐมนตรีทุกสัปดาห์ต้องลุ้นว่างวดถัดไปจะได้ไหม เงินค่าป่วยการเนี่ยเราเอาตัวนี้ก่อน 1,000 บาทเนี่ยสมมุติเราถูกหักนะครับ ประมาณสัก500มันก็ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เราไหวไหมเราไหวไหมในการยังชีพตรงนั้นนะครับ ถ้าท่านไหวไม่หนักหนาสาหัสเกินไป ท่านก็เป็นโอกาสนะที่จะได้ช่วยเหลือกันในยามที่เสียชีวิตเพราะว่าการเสียชีวิตปัจจุบันเราไม่รู้อนาคตนะครับว่า คนรู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายนะครับถ้ามีการช่วยเหลือแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ทั้งนี้มันต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของแต่ละคน เพราะปัญหาที่ผ่านมาเห็นไหมครับคนที่ ไม่สามารถหักบัญชี ค่าป่วยการในการจ่ายค่าสมาชิกสมาคมได้ก็มีอยู่เยอะพอสมควร แล้ว ถ้าขั้นขัดส่ง3 เดือนอย่างนี้นะครับ มันก็มีโอกาสที่ท่านจะ ถูกการพ้นสภาพการเป็นสมาชิกเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยระบบมันก็เดินไม่ได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องการนำเสนอให้ท่านและท่านคิดด้วยตนเองนะไม่มีใครบังคับท่านนะครับการสมัครเป็นสมาชิกสมาคมเขาอาศัยความร่วมมือ ซึ่งกันและกันนะไม่ใช่มาตรการบังคับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวท่านเองว่าท่านเห็นประโยชน์ตรงนี้ไหมและก็ท่านไหวไหมกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมาถ้าท่านคิดว่ามันคุ้มค่านะครับมันคุ้มค่า ท่านก็ลองพิจารณาสมัครเข้ามาถ้าวันไหนเขาเปิดคู่สมรสเข้ามาได้ท่านก็ลองพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างความเข้าใจให้ท่านมากยิ่งขึ้นแล้วก็เปิดโอกาสให้ คนที่นะครับยังไม่รับทราบข้อมูลตรงนี้ได้รับทราบอย่างทั่วถึงกัน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กรุณากดติดตามนะครับแชร์ข้อมูลส่งลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับโอกาสหน้าก็เจอกันอีกนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ